มันบ่ได้เป็นอย่างที่คิดได้พี่น้องอยู่บ้านนอกนี่มันก็ลำบากคือกันนี่นี่ขนาดน้ำสิใช้แบบนี้ก็ยังบ่มีเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องก็สิพาพี่น้องเนาะไปซอกอาบน้ำเนาะไปซักเครื่องอยู่น้ำห้วยพุ่นแหละเพราะว่าอ่าน้ำบ่ออกอยู่เฮือนนี่ก็หลายมื้อเติบเนาะพี่น้องหลายมื้อก็พากันไปตักน้ำอยู่ห้วยมามาใช้แล้วบัดนี้น้ำห้วยก็คือแบบอ่าบ่อนที่เฮามักอาบมักใช้ทุกมื้อหั้นน่ะมันไหลลงน้อยน้อยยังแต่สิแห้งแล้วมันสิติดดินแล้วหั้นน่ะก็เลยพาพี่น้องเนาะย่างขึ้นมาถึงพี่มาเบิ่งอยู่อันอ่ากายจากบ้านนี่ประมาณหลักหนึ่งเป็นได้เนาะพากันมาเบิ่งอยู่เทิงพี่เพราะว่าย่านว่าอยู่เทิงนี่มันจะอ่าบ่แห้งคืออยู่ลุ่มหุเป็นย้อนหยังเป็นย้อนคนใช้หลายหุเนาะก็สิพาพี่น้องลองไปเบิ่งน้ำห้วยนำกันว่าเป็นจั่งใดเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มาเฮือนหลายมื้อเนาะมาก็คือเจอปัญหาแบบนี้ก็คือแบบโอ้ยบ่ฮู้ว่าสิกินสิอยู่จั่งใดเนาะเงินก็เฟ้อพอแฮงแล้วน้ำก็บ่มีเนาะพี่น้องก็คือปกติหั้นเฮาอยู่สวนผู้นั้นแม่นเฮาจะใช้น้ำหนองน้ำหยังหั้นแหละน้ำหนองปลาหั้นน่ะเฮาจะใช้แบบล้างผักล้างมีอิหยังต่างๆน่ะเพราะว่าเฮาบ่อนที่เฮาไปขุดหั้นมันก็พออาบอาบได้ใช้ได้หน่อยหนึ่งแต่ว่าคันว่าสิล้างผักล้างมีเฮ็ดทุกอย่างอยู่ในนั้นคือน้ำมันก็จะแห้งไปเลยอะนะก็เลยแบบใช้เท่าที่ประหยัดได้แต่ว่าอยู่พุ่นมันก็บ่แม่นปัญหาเนาะเพราะว่ามันมีแต่สองคนที่ใช้แต่ว่าอยู่บ้านพี่มันมีหลายคนเนาะเป็นชุมชนใหญ่เป็นหยังน้ำคือบ่ออกปานนี้เนาะก็คือแบบตั้งแต่มื้อนุ่นมานี่ก็ได้ประมาณจักมื้อแล้วอะที่น้ำบ่ออกอยู่เฮือนเลยจื้อได้ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายนี่แหละแม่เนี่ยไปตักน้ำห้วยทุกมื้อทุกมื้อเนาะน้ำสิใช้ก็บ่มีน้ำสิอาบบ่มีก็คือซักเครื่องซักของแบบนี้ก็ไปแบบไปซักอยู่ห้วยเนาะพี่น้องก็แบบน้ำห้วยก็แห้งอีกเอ้าบัดนี้สิเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำห้วยของเฮาเป็นจั่งใดแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คืออากาศก็แล้งเนาะคือพี่น้องเห็นนั่นแหละอยู่ทั่วทุกอันคงเขตส่วนหลายก็จะเป็นอากาศร้อนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นหันน้ำมันสิน้อยคือบ้านเฮาบ่เพราะว่าบ้านเฮานี่เพิ่นก็เริ่มอันสร้างแบบว่าน้ำประปาน้ำหยังหั้นน่ะเนาะอยู่บ้านก็เลยแบบเฮ็ดให้น้ำแห้งแบบนี้บ่หรือว่าจั่งใดก็สิไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องไป โอ้ยฮ้อนเนาะอากาศนี่ฮ้อนฮ้อนบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยส่ำใดเนาะจักองศานี่ขนาดอยู่ลาวก็ตื่นเช้ามานี่ก็ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าโอ้ยนี่พี่น้องน้ำก็ยังประมาณนี้เลยนี่แห้งแล้วได้นี่โอ้ยเนาะเฮาสิซักเครื่องจังใดล่ะบัดนี้น่าจะซักบนใหญ่นี่เพราะว่าน้ำมันยังอันไหลอยู่มันยังโอเคอยู่ซักอยู่ลุ่มแท้มันยันติดติดแบบได้อยู่ว่ะเบิ่งมันห่มเนี่ยเนาะนี่มีพุ่มไม้ห่มๆแบบนี้แต่ว่าเครื่องเขามันเครื่องขาวซักย่านมันติดอันตัวอันนี้นะทำอิฐเนาะก็ว่าจีซักอยู่บนนี้แต่ว่าน้ำนี่มันบ่ได้เลยน้ำน้อยแล้วก็แบบมันมีโงนหินแบบนี้นะเครื่องเขาสิขีดอันตัวเปื้อนๆหมดเดี๋ยวเขาเมื่อเลาะเบิ่งแถวเทิงเบิ่งแล้วมันก็สิเป็นซักอยู่บ่เป็นอาบน้ำอยู่บ่เพราะว่าน้ำมันน้อยแห้งเด้พี่น้องโอ้ยโอ้ยเนาะแต่ว่าป่ามีหลายอยู่เลยเนาะนี่วันนี้ก็เป็นน้ำแบบนี้องโยงอยู่โอ้ยโอ้ยปลาหลายอยู่เด้อหึปลาดิเป็นตามอัดคอนสุดเลยแบบนี้เลยปลาวุ่นวันวุ่นวันเด้เนาะน้ำแห้งเราเห็นปลาหลายอ่ะอืมอืมโอ้ยบนนี้เหมาะอยู่เด้น้ำมันไหลแห้งนี่นะเราต้องไปซอกบ่อนน้ำไหลแห้งแล้วเพื่อเราซักเครื่องแล้วมันไหลแบบมันไวอยู่อืมมาซักเครื่องอยู่ห้วยน้ำโอ้ฮ้อนดีฮ้อนดักเนาะบางคนอาจจะว่าซักเครื่องเป็นอย่างคือใส่ผงซักพอกแล้วคันเราบ่ใส่อันนี้แล้วเราให้สิใส่หยังมันบ่สะอาดเด้เฮาซักมันบ่สะอาดเด้นี่โอ้เห็นปลาอยู่เบิ่งๆบ่หลายเนาะเครื่องเพราะว่าหากมาซักมื้อวานซืนนี่รอบนึงนุ่งนุ่งเทื่อใดคือต้องได้ไปซักเทื่อนั้นเนาะเพราะว่าอันอ่าสิว่าจังใดแบบน้ำมันน้อยย่านมื้อใดมื้อนึงมันสิแห้งดีหั้นนะเฮาจะบ่มีอันแนวสิได้ซักเครื่องซักของแบบนี้เนาะคือเฮานุ่งเฮาต้องได้ซักเลยเนาะนี่พี่น้องบ่อนเฮามาซักเครื่องก็คือแบบปลาวุ่นวันวุ่นวันนี่อืมปลาบ่ก็หลายนี่ มาซักเครื่องกันเลย อืม มันก็บ่ได้หลาย ว่า นี่บ่น้ำไหลแห้งมันก็ไคหน่อยหนึ่ง คือบ่น้ำไหลคอยสิมัน บ่นั่นเลยบ่ลง เนาะมีหลายคนว่า อยู่ชนบทนี่แบบ สงบสงบ อยู่แล้วแบบสบายใจอยากกินหยังก็หากินตามธรรมชาติ มันบ่ได้เป็นอย่างที่คิดได้พี่น้องอยู่บ้านนอกนี่มันก็ลำบากคือกันนี่นี่ขนาดน้ำสิใช้แบบนี้ก็ยังบ่มีเนาะอยู่ในเมืองนี่มีแต่ว่าเฮาอั่นตั้งใจหาเงินเนาะตั้งใจหาเงินแล้วคือมันมีทุกอย่างให้เฮาอำนวยความสะดวกแต่ว่าต่างจากอยู่บ้านนอกได้แม่นเฮาบ่ได้ใช้เงินแบบ เฮาบ่ได้ใช้เงินจ่ายเนาะแต่ว่ามันอยู่ลำบากเข้าใจบ่แบบ อ่านี่น้ำบ่มีแบบนี้เฮาก็ต้องได้ไปเลาะซอกตามห้วยตามห้องจังนี้ซักเครื่องซักของตักอันอัน มาอยู่มากินอันมาใช้หั้นนะเพราะว่า อ่า มันสิว่าจั่งใดเฮาอิงใส่ธรรมชาติแบบนี้มันบ่ได้เนาะเพราะว่า บางเทื่อนี่ฝนตก ก็ได้ใช้น้ำขุ่นเนาะน้ำขุ่นๆแบบนั้นก็ได้ใช้ คันแบบนี้ฟ้าแดดแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อพัดน้ำบ่มีแบบนี้ก็ได้มาซอกอยู่ตามห้วยแบบนี้ ก็ค่อนข้างยุ่งยากหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าก็แล้วแต่บางคนคนมักก็ ก็อยู่ได้เนาะคนบ่อั่นบ่นั่นก็บ่อยู่บ่ได้เพราะว่ามัน ก็ค่อนข้างลำบากนั่นแหละ แต่ว่าคันว่าเรามีบางคนเนาะว่า มีเงินเฮ็ดอันนี้อันนั้นหน่อยหนึ่งมันก็น่าจะดีดีแต่ว่าเราบ่มีอันใดคือแบบน้ำเนาะคันว่าเรามีเงินสิเราไปเจาะ เจาะน้ำเจาะหยังมันก็โอเคได้เราจะใช้อยู่ในครัวเรือนของเราน่าจะบ่ได้ขาดเป็นหยังดอกแต่ว่าอันนี้มันบ่มีเนาะการซอกเงินอยู่บ้านนอกคือเรานี่ก็คือแบบ เอ่อสิว่าจั่งใด ซอกเงินก่อนสิได้กีบหนึ่งนี่มันลำบากเนี่ยมันบ่ฮู้ว่าเราสิเฮ็ดหยังมันสิได้เงินหั้นน่ะมันบ่คือแบบเราอยู่ในเมืองเดะ คันเอามาเปรียบเทียบคือแบบ มันก็มีข้อดีข้อเสียไปคือกันหั้นแหละ ว่าเราอยู่จั่งนี้นะเราอิงใส่ธรรมชาตินี่มันก็บ่ได้นี่คือธรรมชาติแห้งแล้งสิเราก็แบบ แบบเป็นแบบนี้แหละ ยุ่งยากเนาะ เครื่องคือนุ่งแล้วแบบเปื้อนแฮงเพราะว่า นุ่งมื้อนึงอะเนาะนุ่งสุดเดียวสุดเดียวแล้วคือแบบอากาศร้อนเด้พี่น้อง อากาศร้อนบ่มีออกบ่มีแอร์บ่มีพัดลมมันหยังอยู่ซื่อๆนี่แหละ อากาศร้อนก็อยู่ซื่อๆนะ ใกล้ๆสิเข้าแบบสงกรานต์แล้วแฮ่งบ่มีน้ำใช้เนาะบ่มีน้ำรดกันแล้ว โอ้ยเสื้อขาวอยู่เลย ตกขุ่นเปื้อนเลย คันน้ำใหญ่ๆเอาโยงมาซักเครื่องซักของอาบน้ำนี่คือสิแบบเย็นชุ่มดีเนาะ น้ำนี่ก็เย็นอยู่แต่ว่ามันน้ำน้อยเนาะ เอาไว้ซักเครื่องกันตัวเองนุ่งอีก <laughs> ได้ล้างปลาแล้วไว้นี่ ว้าย ซักเครื่องมาโศกซักบ่อน้ำแห้งนี่แหละจึงสะอาดไว้นี่ ไหลแล้วมันลงดีเลย นี่แล้วแล้ว เฮ้ย อยากฮ้อนหน่อยนึงเนาะแต่ว่า แดดก็ยังบ่แห้งอยู่แต่ว่าฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวตอนนี้คือนุ่นก็จะเปลี่ยนเครื่องอาบน้ำเนาะ อาบน้ำในยามแบบเช้าเลยพี่น้องเพราะว่า ตอนแลงค่ะมื้อวานนี่ก็คือบ่มีน้ำอาบก็แบบพากันล้างตัวล้างคิง <laughs> ล้างตัวล้างคิงบ่ได้อาบน้ำได้นอนเลยโอ้ยเนาะพี่น้อง <laughs> ว่ามันเป็นตาแบบ เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องอาบน้ำก่อนนี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็คือเฮาก็ซักเครื่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ปะอยู่เทิงโขดหินก่อนปะมันแห้งหน่อยนึงคือตอนนี้เฮาสิไปซอกอาบน้ำเนาะเครื่องก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาสิเมือซอกอาบอยู่เทิงเพราะว่าอยู่บนนี้มันมันตื้นเกินไปแล้วก็เฮาบ่ได้เอาบวยแม่นหยังมานะไปซอกอาบบนอยากลึกหน่อยนึงเนาะ นี่โอ้ ย่างตีนเปล่าเลย ปลาหลายหลายเนาะมาซ่อนพี่ได้อยู่ แต่แม้แต่ปลาน้อย หึ เพิ่นนี่เหมาะอยู่เด้อ นี่ แบบมันอยากลึกหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวสิอาบอยู่นี่แหละ เอาผ้าเช็ดมายังปะก่อน อืม อาบอยู่หม่องนี้ ถูเขี้ยวก่อน โอ้ยเนาะ เช้ามาเมาเฮ็ดเวียกอยู่เรือนเราบ่ได้อั่น ล้างหน้าล้างหยังเทื่อบ่ได้กินข้าวกินน้ำ น้ำยาถูแข้วบ่มีฟวด โอ้ย จะลงน้ำแล้ว ป้าโหลงน้ำก็คือแบบรู้สึกว่าเย็นมาก ล้างหน้าล้างตาก่อน อาบน้ำนี่น้ำห้วยก็แบบนี้แหละพี่น้อง ยามแล้งก็ได้ไปโลซอกแต่ว่าแค้นแต่ว่าอยู่บ้านเฮาหั่นมันมีโขดหินหลายแบบนี้ มันจะมีอ่าแบบ สิว่าจั่งใดเศษดินมีหยังอยู่ใต้น้ำอยู่แต่มันก็บ่ขุ่นหลายอะเนาะเพราะว่ามีหินโขดหินดีเนาะ บริเวณที่นุ่นยืนนี่นะจะเป็นโขดหินทั่วเลยนี่แบบนี้เลย คันน้ำมาก็คือน้ำบ่ได้แตะดินเลยนะนี่ นี่จะเป็นหินหมดเลยแบบนี้ เราจะมาอาบน้ำซอกแนวอยู่แนวกินผ่านสายน้ำห้วยนี่แหละ สายน้ำกวนเนาะ สายน้ำกวนที่แบบว่า มีทั้งปูทั้งปลาแต่ก่อนเนี่ยโอ้ยแม่ว่าตอนนั้นแม่มาอยู่แรกๆนะอยู่บ้านนี่นะ ปูปลาปูปลาเนี่ยโอ้ปลากระหลาย แต่ว่าตอนเขาอยู่เดี๋ยวนี้หันปัจจุบันนี้ก็คือมันยังมีแต่ว่ามีบ่หลายเนาะเพราะว่าผู้ใดก็ซอกอยู่หากินคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ที่ไปซื้อก็แพงก็เลยพากันซอกอยู่หากิน แต่ละมื้อถึงเวลาอาบน้ำของเราแล้ว น้ำเนี่ยเย็นอยู่ เห็นแบบแบบเป็นแบบนี้นะโอ้ยจากจะไปอาบอยู่บนไหนมันคนอยู่ ใจเย็นๆนะโอ้ยหินมืนจะซบหัวจ้ะอ้าเย็นมาก อากาศร้อนๆมาแช่น้ำเย็นๆแบบนี้โคตรชื่นใจอ้าเย็นดีขนาดเลยฮ่าดีใจ เอามาแช่ตัวนี่จักมือหนึ่งเนาะนี่สบู่ใส่เลย เก็บแถวนี้เลยสบู่นะเอาไปโยนเมื่อกี้อ่าอากาศร้อนๆแบบนี้จังมันซื่นใจเอาแท้ว่าเนาะมื้อวานนี่บ่อาบน้ำเนี่ยคักเนาะมาแต่อันสวนแล้วบัดนี้น้ำก็แบบโอ้โหแห้งแล้วบัดนี้ได้อาบน้ำอยู่ห้วยจ้ะมาเด้อแด้บ่ซั่นก็สิมาอาบแล้วมาหมู่บ้านเด้อแล้วว้ายเนาะดนๆได้มาอาบแบบนี้อาบอยู่สวนก็บ่ค่อยดีใจเพราะว่าจะอาบน้ำหนองโซ่แล้วย่านพี่น้องที่ว่ามันเปื้อนเกินไปดูดิเขาเหยียบแล้วมันคุ้นขึ้นมาเลยปกติหันเฮามาอาบน้ำแบบนี้เฮาต้องได้อันเอาเอาบวยเอาหยังมาน่ะเอาบวยแล้วก็แบบมาแล้วก็มาคอยซะๆคอยซะเพราะว่ามันจะมีอันว่าจั่งใดดินดินเนาะหรือว่ามันเครื่องก็จะโอ้ยบรรยากาศบ้านนาของเราเนาะถึงว่าน้ำบ่มีนี่ก็ยังเย็นใจอยู่เด้อเป็นแบบนี้ โอ้ยเสียจักสามสิบนาทีเลยเนาะ น้ำน้อยโพด <laughs> เฮ็ดเตาคือเก่า บ่อนนี่น่ะจุดนี้น่ะคือเป็นตาอาบสุดแล้วอยู่ลุ่มแฮงแบบ อ่าจิว่าจั่งใดน้ำน้อยอยู่เทิงพู้นก็น้ำก็น้อยน้อย บ่อนนี้น่ะเป็นจุดที่นุ่นพาบ่าวไทยมาอาบน้ำอยู่นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่มีน้ำมันก็เลยแบบ บ่คือบ่อนเก่าแล้วเนาะ อ่าบ่าวไทยที่นุ่นว่าถึงก็คืออ่าอ้ายเอเนาะแล้วก็น้องหุ่มสาวเมืองหุ่นเนาะที่เพิ่นมายามตอนนั้นหั้นนี่แล้วนุ่นก็พาเพิ่นมาอาบน้ำอยู่จุดนี้แหละแต่ว่ามัน น้ำน้อยมันก็เลยแบบบ่คือเก่าแล้วหั้นน่ะ แบบคันว่าฝนตกนี่คันน้ำใหญ่มันก็จะกลับมาสู่โหมดปกติเนาะ อ้ายเย็นดีขนาดนั้นเป็นตาแซ่หมดมือหมดมืออยู่นี่ <laughs> ตอนนี้อาบแล้วเป็นที่โอ้ยพอแล้วเนาะ อาบหลายก็แบบ เย็น เย็นแท้เย็นว่าแต่ว่าอาบหลายก็บ่ดีต่อเฮาหั้นแหละ อาบพอประมาณเพราะว่ายามนี้ก็ อ่าคนเป็นหวัดเป็นไอหลายพอสมควรเนาะอยู่บ้านเฮาเดี๋ยวจะไปเอา เครื่องของเฮาก่อน เฮ้ย โอ้ยเย็นมากเลย ไปเอาเครื่องเอาหยังก่อนก่อนสิกลับเนาะ ผู้ใดได้ที่แบบเคยอาบน้ำห้วยน้ำสางน้ำแบบใช้น้ำตามธรรมชาติเนาะคันว่าเป็นคนแบบ อายุประมาณอ่าห้าสิบ สิห้าสิบขึ้นเมื่อน่าจะเคยอาบมาอาบน้ำแบบคือนุ่นนี่เนาะ แต่ก่อนซั่นซะเดี๋ยวนี้น่าจะบ่อาบแล้วแหละ ฮ่าเย็นดีขนาดเลยบ่อยากเซาแต่ว่าอาบหลายมันก็บ่ดีเนาะ มันสิเฮ็ดให้เฮาเป็นหวัดเป็นไอ โอ้ยเนาะ อุ้ย นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือ นุ่นก็สิได้กลับเฮือนแล้วเนาะมื้อนี้นุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะ มาเบิ่งน้ำห้วยของเฮาว่าเป็นจังไดแล้วเพราะว่าดุนๆเฮาก็ต้องได้มาอัปเดตพากันเบิ่งว่าเออน้ำห้วยอยู่บ้านเฮาการเป็นอยู่ของคนอยู่บ้านเฮาเป็นจังไดแล้วเนาะสู่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องทางไกลก็คือแบบ อ่าคนอยู่ฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละ แต่ว่าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนุ่นเนาะอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้นุ่นนำเด้อเพราะว่าถ้าบ่เบิ่งโฆษณาแล้วก็เท่ากับว่าบ่ได้สนับสนุนกันเลยหั้นนะบ่ได้แบบ อ่าซอยกันเลยหั้นนะก็คือเบิ่งให้กันเด้อสำหรับคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจ นุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปกันเด้อบ๊ายบายกับกับเพื่อนก่อนไปตากเครื่องก่อนเด้อ